ครับเพื่อนๆชาว Suzuki และสายสกูตเตอร์ทุกคน วันนี้ผมมีข่าวดีมาฝากสาวกคนบ้าสูโดยเฉพาะครับ เรามาดูรถที่หลายคนรอการอัปเดตอย่าง Suzuki Avenis หนึ่งสองห้า กันครับ ซึ่งล่าสุด Suzuki ได้เปิดตัวสีใหม่สำหรับปีนี้แล้ว บอกเลยว่ามันเพิ่มความสปอร์ตและความดุดัน และความหล่อขึ้นไปอีกเยอะเลยครับ แถมมีข่าวดีเรื่องราคานิดหน่อยด้วยนะครับ ไปดูกันครับ Avenis หนึ่งสองห้า เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว และนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งแรกของเขาครับเพื่อนๆ คือเดิมมันก็ดีไซน์สปอร์ตอยู่แล้วแหละ แต่คราวนี้ Suzuki เขาฉลาดมาก คอนเซปต์ใหม่ เขาเน้นให้ส่วนล่างของตัวรถเนี่ยเป็นสีดำเงา Glass Sparkle Black ทั้งหมด ซึ่งพอเอาไปตัดกับสีหลักของรถแล้วเนี่ย โอ้โห มันทำให้รถดูโฉบเฉี่ยว คมเข้ม และดูสปอร์ตกว่าเดิม แบบเห็นได้ชัดเลยครับ เป็นการอัปเดตที่โคตรคุ้มค่า และดูพรีเมียมขึ้นไปอีกระดับเลยครับ มาดูว่ามีอะไรที่น่าโดนใจกันบ้าง หนึ่ง คือ สี Pearl Mirror Red ตัดกับ Glass Sparkle Black แดงตัดดำ อันนี้คู่สีสปอร์ตสุดคลาสสิก สอง คือ Pearl Glacier White Glass Sparkle Black ขาวตัดดำ ดูสะอาดตาแต่โคตรเท่ และที่ถูกใจสาย dark แน่นอนคือ Glass Sparkle Black ดำเงาล้วน อันนี้มาแบบโหดๆ เน้นความเข้มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ในส่วนสเปค และฟีเจอร์เด่นๆ ที่ทำให้ Avenis หนึ่งสองห้า น่าใช้เนี่ยยังคงอยู่ครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ เอส อี พี Engine Suzuki Eco Performance ที่ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันตามสไตล์ของ Suzuki หน้าจอ Full แอล ซี ดี ช่องชาร์จ ยู เอส บี และพื้นที่ใต้เบาะ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ลิตร คือเป็นสกูตเตอร์ที่ใช้งานในเมืองได้คล่องตัวและครบเครื่องจริงๆครับ และนี่คือข่าวดีที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆครับ แม้จะเป็นการอัปเดตสีใหม่ให้ดูพรีเมียมและสปอร์ตขึ้นขนาดนี้ แต่ทาง Suzuki ในต่างประเทศ เขายังคงราคาจำหน่ายไว้เท่าเดิม ไม่เพิ่มเงินแม้แต่นิดเดียวเลยครับ ซึ่งเราหวังว่า Avenis หนึ่งสองห้า สีใหม่ เข้าไทยเมื่อไหร่เนี่ย ราคาก็คงจะน่ารักแบบนี้ต่อไปนะครับ ถ้ามาด้วยราคานี้ มีแววตลาดแตกแน่นอนครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆสายสกูตเตอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สปอร์ตสปอร์ต คิดว่าสีใหม่ของ Avenis หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวไหน โดนใจที่สุดบ้างครับ เป็นแฟนสีขาวหรือทีมดำล้วน คอมเมนต์มาโชว์ตัวหน่อยครับ ใครเป็นแฟน Suzuki อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Thailand Motorcycle News ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้อีก แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับเพื่อน สวัสดีครับ